ไป ไปกันอีกแล้วพี่น้อง ปิดประตูก่อน พาออกมาเก็บผักกันอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมาเด็ดใบโหระพา เด็ดยอดมัน ไม่งามหรอก ปลูกโหระพาไม่ค่อยงามหรอก แต่จะก็เด็ดยอดมันเรื่อยๆ โอ้โห ไม่ได้มาเด็ดนานแล้ว โดนแมลงแทะโรม เด็ดยอดมันก็จะได้แตกออกมาเรื่อยๆเนาะ แต่นี่ไม่ได้มา มา ไม่ได้มาดูนานแล้วเนี่ย เด็ดยอดมัน เด็ดเอาไปเก็บไว้ ยังไม่ได้ทำอะไรก็เก็บไว้ คือเด็ดให้มันแตก เด็ดให้มันแตก ไม่ได้มาเด็ดนานแล้วนี่ ยุ่งวุ่นวายอยู่แต่กับทางผักชีลงชีลาวกินไม่ทัน อืม สาระแหน่ ผักแพรวก็แตก นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร หักมาจาก จากกิ่งตรงนู้นนะ แล้วก็มาจิ้มไว้เนี่ย จิ้มไว้ จิ้มไว้ แปลงนี้ไม่ค่อยได้มาดูแล แล้วแปลงนี้ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้มาดูแล แล้วก็หญ้ามันก็ขึ้น <laughs> อันนี้แรดิสนะ แรดิสปลูกไว้ตรงเนี้ยเต็มเลย แล้วก็ถอนไปกินเรื่อย อันนี้กินไม่ทันแล้วปล่อยทิ้ง แล้วก็นั่นผักชี ผักไม่งาม เพราะดินตรงนี้ไม่ดี เนาะ นี่ก็ดูใบนางรัก นางรักของเรา มัน มันก็ไม่งามเหมือนกัน มันน่าจะดินไม่ดีหรือมันจะยังไงก็ไม่รู้เนี่ย มันจะเป็นลักษณะเนี่ย ใบ ใบมันไม่แบบว่า <laughs> มันไม่แผ่เนาะ มันห่อห่อยังไงไม่รู้ ตรงนี้ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ มุมนี้ อันนี้มุมมะเขือเทศของเรา ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ ก็กำลังออก ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่หรอกทุกคน มือใหม่หัดปลูก ก็กำลังออกลูก อุ๊ย อะไรมาตอมหัว นี่ก็กำลัง ดอกกำลังมา พอดอกมาก็แล้วเดี๋ยวก็ลูกมันก็มา นี่ ปีนี้ปลูกพริกไม่ได้กินกับเขาเด้อพี่น้อง ปลูกเบี้ยไว้แล้วก็กลับไทยกลับมาก็ตาย แล้วก็เลยเพาะเบี้ยขึ้นมาใหม่ ไม่ทันการ อันนี้ แต่ส่วนอันนี้ <laughs> ส่วนอันนี้เป็นต้นพริกเก่าของปีที่แล้วทุกคนเนี่ย เป็นต้นพริกเก่าของปีที่แล้วดูดูคือต้นมันใหญ่มากแล้ว คือเอาไปเก็บไว้ แล้วก็พอหน้าร้อนเอาออกมา ก็พอจะได้เม็ดได้เม็ดมันอยู่นะ แต่ก็คือแบบว่าปล่อยมันตามยถากรรม ไม่ได้บำรุงรักษาอะไรมันมาก ก็แค่ตัดกิ่ง มันออกก็เหลือลำต้นมันไว้แล้วมันก็แตกออกมาใหม่ แต่มันก็ มีลูกให้เลยได้เห็นอยู่เนาะ เยอะอยู่นะ เนี่ย เนี่ย เยอะอยู่นะ มีอยู่สามต้น ผู้รอดชีวิต ผู้รอดชีวิต จาก สงครามปีที่แล้ว ยอดโหระพา หน้าร้อน มันจะเป็นช่วงสั้นๆเขาเรียกว่าช่วงนาทีทอง นะ ช่วงนาทีทอง ช่วงปลูกผักนาทีทอง ตอนนี้ปลูกอะไรได้ก็ปลูกไว้ นะ พอปลูกไว้ อะไรที่มันสามารถที่เราจะเก็บไว้กินหน้าหนาวได้แล้วก็ เนี่ย อย่างเงี้ย <laughs> เราก็มาเก็บเก็บเก็บแล้วก็ เรากินไม่ทันหรอกตอนที่เราปลูกเนี่ย เราก็มาเก็บไว้แล้วเราก็เอาไป ทำยังไงไว้ก็ได้ ให้ได้กินหน้าหนาว แม่จ๋าก็จะไป ใส่ฟรีซไว้เนี่ย ที่มาเด็ดเด็ดมันจะได้แตกออกมาใหม่ ยังไม่ได้ทำอะไรกินหรอก แต่ว่าเอาไป ใส่ฟรีซ ใบนางรักแกลนกันจ้ะ <laughs> แบบนี้ก็ยังจะเอามาอวดเพื่อนเนาะทุกคน เออ ก็มันปลูกได้แบบนี้จะทำยังไง ใบนางรักนะนี่ อย่าเข้าใจเป็นอย่างอื่นนะ มัน ทำไมมันไม่ บานบรรเจิดเฉิดฉายเหมือนคนอื่นเขาเนาะ มันเป็นแบบใบห่อๆเหี่ยวๆอย่างเงี้ย มาช่างมันเถอะ ยังไงก็ มีกลิ่น แต่กลิ่นก็ กลิ่นเขาได้ โอเคอยู่ <laughs> ถึงรูปลักษณ์ภายนอกเขาจะไม่สวย แต่กลิ่นเขาก็ได้อยู่ อ่ะ เราก็มาเด็ดยอด เขา เอาไปเก็บไว้ ค่อยๆเด็ดไปเรื่อยๆ ช่วงนี้หน้า summer ก็เด็ดไปให้มันแตกไปเรื่อยๆ เนาะ ไม่งาม ไม่งามแต่อยากอวด นี่มีอยู่สามต้น ไปซื้อของเขามาไปซื้อ ตอนมันเป็นต้นเล็กๆ ไปซื้อของเขามา ตอนซื้อของเขามาใบมันก็สวยๆนั่นแหละ แต่พอเรามาปลูก ยังไงมัน เป็นจั่งซี้ อืม นี่แหละ รูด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 ไป เดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาใหม่ เอาละ อ่ะ แล้วนี่ก็ใบกะเพรา เฮ้ย ไม่ใช่ โหระพาสามต้นเมื่อกี้ ที่เราไป รูดกันมาเมื่อกี้ นี่นะ ยอดไปกับ ยอดใบโหระพา โอ้ย พูดผิดพูดถูก อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา ใส่ถุงแช่ฟิตไว้ จะมีกินหน้าหนาว เวลาปลูกได้ก็ปลูกไป เก็บได้ก็เก็บ พอเก็บได้ก็เก็บ ไว้กินเนาะ มันก็มีขายแหละร้านไทยน่ะ มันก็ไม่ได้อดอยากขนาดนั้นเนาะ มันก็มีขายแต่พอปลูกได้มันก็ดี ก็ภูมิใจแหละเนาะ บ้านปลาย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คนอายุ เขาเรียกว่าอะไรนะ คนอายุสูงวัยแล้วชอบปลูกผัก <laughs> และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเก็บรักษาใบกะเพราใบนางรักโหระพาของแม่จ๋าเด้อ นี่เด้อ อีกหนึ่งวิธีนะ ก็อาจจะมีหลายวิธีเนาะ เอ่อ ในวิธีการเก็บไว้กินนานๆเนาะ อันนี้แม่จ๋าก็ใส่ เอ่อ ห่อ ห่อกระดาษทิชชู่นะ ห่อกระดาษทิชชู่แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง นะ แล้วก็จะเก็บใส่ฟรีซไว้เนาะ ก็ทำเท่าที่จะทำได้ค่ะ ใครมีวิธีดีๆแบบไหนก็ เลือกใช้ตามใจชอบเนาะ และนี่ก็คือผลงานของเรา ทีนี้ก็จะใส่กล่อง แบบนี้นะ ใส่กล่องไว้